วันนี้เรามาดูกีตาร์โปร่ง 12 สายดีกว่าว่าทำสีใหม่ และก็สำหรับใครที่ไม่เคยได้ยินเสียงกีตาร์โปร่ง 12 สายเนี่ยเสียงมันเป็นยังไงนะครับผมมาดูกันในวิดีโอนี้ สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วกับ EP 4 นะครับผมวันนี้ก็ถือโอกาสแบบ เอากีตาร์ลูกค้าเนี่ยมารีวิวให้เลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยลูกค้าแต่ละคนเนี่ยหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะไม่เคยเจอกีตาร์ 12 สายนะแต่ก็บางคนก็ไม่รู้ว่ากีตาร์ 12 สายเนี่ยมันเล่นกันยังไงนะ แล้วตัวนี้เนี่ยที่เอามาให้ดูกันเนี่ยก็คือว่าตัวนี้เนี่ยเป็นกีตาร์โปร่ง 12 สาย เป็นกีตาร์โปร่งหลังเต่าบางทีกีตาร์โปร่งหลังเต่าเนี่ยปัญหาในเรื่องของกีตาร์โปร่งหลังเต่าเนี่ยแล้วยิ่งเป็น 12 สายด้วยเนี่ยคือมันจะมีเรื่องของการของแรงตึงของสายเนี่ย มันไม่สัมพันธ์กับความแข็งแรงของตัวหน้าไม้บางทีกีตาร์โปร่ง 12 สายเนี่ยหรือกีตาร์โปร่งหลังเต่าเนี่ยจะชอบมีปัญหาเรื่องท้องป่อง หน้าไม้แตกใช่ไหมแล้วก็มีเรื่องของหลังคอที่อาจจะต้องมีการที่มันหักมีแรงฟิสิกส์ที่มันจะต้องแรงดึงออกไปถ้าเกิดตรงนี้มันไม่แข็งแรงเนี่ยตัวนี้จะเป็นส่วนที่หักแล้วก็หน้าไม้แตกตัวนี้เนี่ยก็แทบจะครบเลยทั้งท้องป่องหน้าไม้แตกแน่แต่ว่าตอนทำเสร็จแล้วเป็นไงครับเนี่ยลูกค้าเปลี่ยนสีเลยเปลี่ยนสีเป็นสีออกแนวทะเลหน่อยนะมีการไล่คลื่นนะมีหาดทรายมีแบบไล่คลื่นลงไปเลยนะดูโอ้โหดูให้ดูแพงหน่อยฮะหลังคอก็จะมีรอยจ้ำของพวกรอยเล็บ ที่เคยเนี่ยคอรอยเล็บอะไรเงี้ยหายหมดเลยคราวนี้ทำใหม่ เคลือบ เงาวิ้งวับๆเลยนะสุดยอดเลยนะ ชมตัวเองเลยไหมนี่ภูมิใจนำเสนอเลยนะตัวนี้ทางร้านก็ปัดเงาโค้ดอะไรก็เอาให้เรียบร้อยเลย อ่ะจะไม่เสียเวลาเนี่ยมาลองดูมีใครๆหลายคนจะถามว่าที่ทำสีเนี่ยมันมีผลต่อเสียงไหม ก็อันนี้ก็คล้ายๆเหมือนว่า ถ้าเกิดว่ามันมีผลต่อเสียงอ่ะมันพี่สำหรับพี่นะพี่คิดว่าอยู่ที่คนทำในเรื่องของประสบการณ์ในเรื่องของการที่เราจะพ่นให้ความหนาสีเท่าไหร่ก็คือพูดง่ายถ้าเกิดว่า สียิ่งบางไม้ยิ่งบางหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเสียงก็จะเปิดเพราะมีการสั่นสะเทือนที่ดีแต่ถ้าเกิดว่าสีมันบางไปเนี่ยก็อาจทำให้สีมันแตกได้เป็นลายงานหรือว่าแบบโดนนิดเดียวมีรอยกระเทาะอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่บางคนก็โอเคกลัวมีเรื่องปัญหาของสีบางไปก็พ่นหนาไปพ่นหนาเลยสุดท้ายการเพิ่มความหนาก็เป็นการลดแรงสั่นสะเทือนของหน้าไม้ทำให้การสั่นสะเทือนของหน้าไม้เนี่ยมันน้อยลงทำให้เสียงมันทึบ มันก็อยู่ที่ความเหมาะสมของแต่ละทรงของกีตาร์เหมือนกันนะว่าทรงนี้ควรใช้สีแบบไหนอะไรเงี้ยกีตาร์โปร่งเนี่ยทำสีเนี่ย ต้องแบบเลือกช่างที่แบบมีประสบการณ์มากๆเลยเพราะว่าการทำสีกีตาร์โปร่งเนี่ย มันมีเรื่องของ sensitive เรื่องของความสัมพันธ์อะไรหลายๆอย่างเลยที่มีผลต่อเสียงนั่นเลยแต่กีตาร์ไฟฟ้าไม่มีนะกีตาร์ไฟฟ้าพ่นสีหนาได้เลยแต่กีตาร์โปร่งเนี่ย ไม่ได้เลยต้องเช็คหลายๆเรื่องเหมือนกันอ่ะมาลองฟังเสียงกีตาร์โปร่ง12สายกันอ่ะหลังจากการทำสีเสร็จแล้ว นี่ก็ 92 สายเนี่ยเวลาเล่นแบบเพลงเก่านะต้องเป็นคนที่นิ้วที่แบบจับแบบชำนาญมากๆเลยเพราะว่าในการกดในโน้ตเดียวเนี่ยต้องจับทั้งสองเส้นเลยมันเป็นสายคู่นะก็ต้องเล็งๆหน่อยแต่ที่เคยเห็น กีตาร์12 สายที่คนเขาเล่นบ่อยๆเนี่ยส่วนมากเขาชอบเอาไปตีคอร์ดกัน ก็ให้ได้ยินเสียงเป็นเสียงแบบมีความกังวานสว่างอะไรอย่างนี้หน่อยอ่ะลองฟังดู แน่เป็นไงเห็นไหมก็ ถ้าเกิดว่าทำสีแล้วเนี่ยก็กล้าบอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่าทำแบบเข้าใจนะก็ไม่ต้องกังวลว่าเสียงกีตาร์มันจะเสียง drop ลงนะเพราะไงคือถ้าเกิดว่าท้องป่องมาถ้าไม้แตกมาคิดว่า ถามลูกค้าถามว่าทำแล้วเนี่ยเสียงจะดีเหมือนเดิมไหมยังไงก็ต้องดีกว่าเดิมเพราะว่าตอนเนี้ยท้องมันป่องอยู่หน้ามันแตกอยู่ยังไงก็เสียงไม่ดี ยังไงทำใหม่ก็ต้องดีกว่าเดิมนะแต่ว่าก่อนทำใหม่เนี่ยก็ต้อง ศึกษาข้อมูลอะไรดีๆก่อนแล้วกันนะว่าก่อนที่เราจะทำสีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเคสนี้นี่ก็ถือมั่นใจได้เลยว่ากีตาร์ก็จะกลับมาในสภาพสมบูรณ์แน่นอนแถมดีกว่าเดิมด้วย โอเคถ้าเกิดว่ายังไงก็ประมาณนี้นะไงถ้าเกิดว่าชอบผลงานพี่ติดตามผลงานพี่อยู่อะไรเงี้ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อะไรให้พี่ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ในการทำคลิปต่อๆไปนะ โอเค ยังไงก็ไว้เจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ